หอมอีกทีหอมอีกที อืม หมันเขียว
เช็ดเช็ด
เนี่ยถ้าไม่มีใครแบบอันนี้เขาก็จะขอโทษ
จะถอดหัวพี่ดีแลน
เอมี่ คอพี่ดีไม่ได้
ยังไม่จะถอดหัว
เนี่ยไม่หยิกไม่หยิกไม่หยิก
เกี่ยว แล้วถอดหัวพี่ดีแลน
ไม่ได้ ไม่ทำหน้า
เอาแค่ขี้มูกเหรอ
จะแค่ขี้มูกกินเหรอ
เอาแค่ขี้มูกพี่ดีแลนด้วยเอา
เดี๋ยวจมูกบาน เคสพี่ดีแล้วหอมแก้มพี่ดีพี่ดีแดงเจ็บหมดละ
เอา
ไม่ได้
ใส่พี่ดีแลนเหรอ
ใส่พี่
แบบอะไร แบบอะไร เออเธอทำท่าเป็นเออด้วย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อ่ะ หน้าตี
หนูทำ
พี่ดีเอ็นบอกมาให้ต่ำๆเลยอ่ะเอ็นบอกลงมา